สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการคิดคำนวณสองตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับงวดที่ผ่านมานะครับใครที่นำข้อมูลที่ผมได้สรุปฟันธงให้นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถูกกันทุกคนนะครับกับเลขชุดนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีเลข แปดเจ็ด อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับแต่ทีนี้เลขในกลุ่มนี้นะครับมีทั้งหมด สิบห้า คู่นะครับอาจจะหลายตัวหน่อยสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการคิดการตัดตัวเลขกันนะครับตัวเลขในกลุ่มนี้นะครับเราตัดแล้วจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้น นะครับเราจะมาดูการคำนวณกันนะครับใครชอบคิดใครชอบคำนวณตัวเลขนะครับลองศึกษาเรียนรู้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับผม ผมจะย้อนให้ดูก่อนสัก สองสาม งวดนะครับให้ทุกคนได้พอเข้าใจวิธีการคิดการคำนวณนะครับหลายๆท่านอาจจะเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนั่นเองนะครับส่วนใครที่ดูงวดที่ผ่านมาครับก็ลองทบทวนนะครับฝึกฝนไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะย้อนจากวันที่ สิบหก เมษายนนะครับงวดนั้นที่ออกคือ แปดห้า นั่นเองนะครับ วิธีการจดตัวเลขนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองสำคัญนะครับท้ายหนึ่ง สองเช่นกัน ห้ามสลับกันนะครับบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี้ได้เหมือนกันนะครับถูกเหมือนกันแต่ว่าการคำนวณนะครับ ต้องเรียงตามกองสลากเขาตักนะครับหนึ่ง สองให้ถูกต้องนะครับมันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเอง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเรานำปีพศมาตั้งทำนะครับในตำแหน่งหลักสิบตั้งแบบนี้ ในตำแหน่งหลักหน่วยตั้งแค่สองหลักคือหก แปดนะครับ ตำแหน่งจุดที่ใช้ในการคำนวณนะครับไปดูที่หลักสิบก่อนนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลบวกกันตรงนี้ นะครับแล้วไปดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งในตำแหน่งครั้งที่สองนะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยตรงนี้ นะครับไปดูที่หลักหน่วยบ้างให้วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้านี่คือจุดแรกนะครับจุดต่อไปนะครับไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองนะครับ อาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าหวยไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับ ตำแหน่งสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ เราถูกได้หนึ่งในร้อยนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยประตูเราถูกได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขสองบวกแปดได้สิบคือศูนย์นะครับตรงนี้เป็นเลขเจ็ดมาตั้งได้เลยนะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้ามาตั้งตรงนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้า เจ็ดบวกหกจะได้สามนะครับ ห้าบวกสามจะได้แปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนะครับมีทั้งหมดห้าตัวนะครับในตำแหน่งหลักสิบนั่นเอง หลักหน่วยนะครับบวกกันได้สองนะครับบวกกันได้สามนะครับสองบวกสามจะได้ห้านะครับห้าเพิ่มเป็นหก หกเพิ่มเป็นเจ็ดเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม เราฟันธงไปที่หลักหน่วยคือห้า หก เจ็ดนั่นเอง แบบนี้ ทีนี้ฝั่งหลักสิบมีทั้งหมดห้าตัวเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับไปวางข้างหน้าตรงนี้จะได้เลขสามชุด จะมีตำแหน่งว่างอยู่ตัวหนึ่งคือตรงนี้ นะครับงวดนี้ได้เลขเจ็ดนะครับเอามาวางตรงนี้ เสร็จแล้วก็บวกกับเลขแปดตัวสุดท้ายนะครับเจ็ดบวกแปดนะครับได้สิบห้าก็คือห้า ห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์นะครับ คำว่าตัวแทนผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าได้ห้า นะครับ วิธีการเลือกตัวเลขง่ายๆนะครับข้างบนกับข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่มาพร้อมกันตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด นะครับเรานำเลขศูนย์ตัวนี้ไปวางข้างหน้า หลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สามชุด ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่สิบหก เมษายนออกวันที่ สองพฤษภาออกมาศูนย์หกนั่นเองนะครับ อันนี้เรามาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ดูแล้วสามารถที่จะ มาคิดแล้วมาคำนวณอีกครั้งได้นะครับเป็นการทบทวนนั่นเองนะครับแบบนี้ฟันธงถูกต้องนะครับศูนย์หก เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้เลยนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับไปจดตัวเลขให้ถูกต้องนะครับตามที่ผมแนะนำนะครับรางวัลที่ที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองเลี้ยงให้ถูกต้องท้ายเช่นกัน ปีพศตั้ง จุดเดิมนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักสิบ สองตัวล่างบวกกันนะครับแล้วก็ดูหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่ หลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งเลขหน้าและหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักหน่วยที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับแปดบวกศูนย์จะได้แปดนะครับ เลขหกมาตั้งได้เลย นะครับหกบวกสอง ก็จะได้แปดมาตั้งตัวนี้หนึ่งบวกสองก็จะได้สามมาตั้งตัวนี้ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราบวกลงมานะครับได้สามนะครับบวกกันได้สองนะครับสามบวกสองได้ห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ดเป็นแปดและก็เป็นเก้า มีทั้งหมดห้าตัวนะครับงวดที่ผ่านมาใครจำได้นะครับที่ผมบอกว่าจดเอาไว้ดูได้ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้นะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่นะครับสามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับสี่บวกหนึ่งจะได้ห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ดฟันธงไปที่ หลักหน่วยนั่นเองงวดที่ผ่านมานะครับแต่ทีนี้เราจะฟันธงแค่สามชุดนะครับเพราะว่าเลขห้าตัวนี้ ถ้าเราเลือกมาทั้งหมดนี้สิบห้าคู่นะครับแต่เราจะเลือกแค่ตัวเดียว ตัวนี้สำคัญมากนะครับบวกกันได้ห้ามีที่ไปที่มานะครับใครที่ ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบแนวทางการคิดคำนวณแบบนี้เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับสูตรตัวนี้ นะครับห้าบวกแปด สิบสามนะครับ สามตัวแทนแปดนะครับผลบวกของห้านั่นเอง ตัวที่เราเลือกนะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นฟันธงไปที่ หลักสิบนั่นเองนำมาวางข้างหน้า แบบนี้ งวดละสามชุดนะครับคำนวณจากสองพฤษภาออกวันที่สิบหกนะครับออกแปดเจ็ด นะครับงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเองกับชุดนี้ แบบนี้ นะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับคิดง่ายนะครับสองหลักเองนะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอทำได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่ผมมาทำตรงนี้ผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับทีนี้เลขจะเหลือแค่สามชุดได้นะครับเราต้องรู้จุดนี้นะครับ จุดเดียวแค่นั้นเองนะครับเราต้องรู้จุดนี้มีที่ไปที่มานะครับทีนี้ถ้าเราทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับเอาเป็นว่า ใครชอบคำนวณตัวเลขนะครับอยากได้สูตรไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมจัดส่งให้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไป นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านหรือถ้าจะพูดคุยกันก็พูดคุยกันได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ โทรมาคุยกันก็ได้นะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เดี๋ยวผมจะคิดงวดวันที่หนึ่งมิถุนาให้เลยนะครับคำนวณจากสิบหกพฤษภาคมนะครับตั้งเหมือนเดิมนะครับเตรียมปากกากระดาษจดนะครับ วงไปที่เดิมนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักสิบ สองตัวล่างบวกกันนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองนะครับฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างหลักสิบครั้งที่ หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองนะครับเลขหน้าบวกหลักหน่วยที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปดมาตั้ง เลขหกมาตั้งนะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดมาตั้งนะครับสามบวกหนึ่งได้สี่ บวกลงมานะครับได้สามได้สองนะครับสามบวกสองได้ห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ หลักสิบให้เลือกติดตัวนี้ไว้นะครับเจ็ดบวกหก สิบสามนะครับได้สองนะครับ ได้ห้านะครับห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ดนะครับได้เลขตัวเดิมนั่นเองนะครับห้า หก เจ็ดฟันธงไปที่ หลักหน่วยนั่นเองนะครับเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ติดไว้นะครับหลักหน่วยนะครับ ช่วงหลังนี้เลขออกซ้ำๆบ่อยนะครับอาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะครับผมนี่คือข้อมูลงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนก็คืองวดหน้านั่นเองนะครับแต่ทีนี้ฝั่งหลักสิบจะมีห้าตัวจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นมาวางตรงนี้ สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกว่าตัวไหนมาวางตรงนี้บวกได้เท่าไหร่ก็ใส่ตัวแทนเข้าไปหรือว่าบวกห้านั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ มาใส่ข้างหน้าไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย สามชุดนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราไปเลือกทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคู่ ใครที่มีทุนก็สามารถไปเสี่ยงได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผมจับคู่ให้เลยนะครับแล้วก็ห้า หก เจ็ด แบบนี้ นะครับผมแต่อยากจะรู้ว่าสามชุดภายในนี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับแอดไลน์ก็มาหาผมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านวิธีการคิดกับคำนวณตัวเลขนั่นเอง นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับถ้าชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้นำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับผมช่วยดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ